สวัสดีครับ เจอเจอกันกับผมตอนเช้าๆนะครับผมพี่น้องครับ เจอเจอกันที่ ยังเหมือนเดิม นี่แหละครับ พี่น้องครับผม แหล่งที่เอานกมาพักไว้ครับ นี่เจ้าหมึกเข็มเนี่ยครับเนี่ย
เฮ็ดมาหาแนวพะเนียดวะ
ฮะ
เอาหาเอามาหาแนวพะเนียดวะ
นี่ครับเพื่อนรักผม สันติ หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาสองตัวเนาะเพื่อนเนาะ
แม่น
เนี่ยตัวนี้มา นี่บอกมือเข้ม ตัวนั้นบอก
ต่อยเพิ่น
ห้วยนกเจ็ดแปดเดือนบนนี้มันมันขันเราบ่
โอ้ยคันเสียงเงินคือหยัง
มวนบ่
ม่วนเนาะ
อืมคารมดียังไงนกบ่ได้ ว่ามันหนามันหลายก็เลยนั่นอันนี้บอกไอ้ ผมเขียนไว้ว่าบอกขุมเงินครับผมเนี่ยเอามาฝากเพื่อน
มันมีของใส่ซื้ออยู่นี่ก็ได้
มีกรงใส่วะติ
แม่นเอาให้เพิ่นตั้งหลายตัว
เต ตัวนั้นเดี๋ยววะตัวที่เอามาแรกๆโอ้นี่บ่นกต่อ
นั่นเด้ เออ
ตัวที่เอามาโอ้ตัวนี้สี่ปีแล้วครับสี่ปีแล้วเพื่อนเนาะ
สี่ห้าปีแล้ว
เออสี่ห้าปีครับตัวผมเอามา นกอันนี้นกข้องกินดาครับผมนกตัวนี้นกคองกินดา นะครับผมต่อได้เฉลยเจ้ากาเก้าพูนครับผม เฉลยเจ้ากานกตัวหลักเก้าผม เอามาฝากเพื่อนไว้ตอนนั้นเขาเอามาสี่ตัวหาตัวเลยเนาะเพื่อนเนาะ
แม่น
มันตายงูกินน้ำ
อืม
เอองูกินน้ำ แต่ตัวนี้เพื่อนบอกให้ผมเอาขึ้นผมบ่เอาขึ้นเอาไปเล่นแม่เฮ้ย ผมเลยว่าโอ้ยเอามาไว้นี่ล่ะ นกจากคลองกินดาครับผมพี่น้อง นกสีเป็นนกไอ้ เล็บเล็บเกี้ยวเนาะเพื่อนเนาะเล็บเหี่ยว นะครับสวยครับนกตัวนี้
มันมีเด่นอ่ะ
อืมมันได้อายุ นะครับ
หกรอบมันแล้ว หลายปีแล้ว
นะครับสวยครับนกตัวนี้ อันนี้ เป็นเป็นนกต่อได้แล้วนะครับ แต่ว่าขัน เพื่อนผมบ่มีพะเนียดโอ้ต้องเอาพะเนียดลงมาให้ ต้องเอาพะเนียดลงมาให้ นะครับ โอ้นิ่งเลยเนาะ เอาได้ ได้ยินว่าเอานกตัวนี้ไปล่อแล้วที่นี่ห่างดางไว้ได้อยุ่ไสก่อน
ไปหาวินาโอ้โหหน้าเขาตะทรง
เต้ พวกนั้น
มันบ่ได้เอาไปลอยงานแล้ว
บ่ได้เอาไปล่อ
บ่ห่างไปไว้มันลงไปกินน้ำ
อ๋อ
เบิ่งแต่เล็บมันเป็นหยังวะ
แมนเล็บมันเป็นเล็บมันเป็นเล็บ คือเล็บแบบนี้มันเป็นเล็บไอ้
เนี่ยตัวนั้นเสียงหน่อยได้มาใหม่น่ะ
ใช่
ขัน เสียงต้อต้อต้อตอนห้องรอห้องใส่
โอ้เมื่อกี้นี่บอกขุมเงินขันมันบ่โตมาไหมโตมาตาบาน
แม่น ตอนนั้นมาตัวนี้ขันใส่เขากระตานนี่นั่นล่ะ
เต คือนกมันได้อายุโอ้เล็บไหม เล็บพญาเหยี่ยวตัวนี้ไหม เล็บขุดครับผมเล็บยาวขนาดเลย
ตัวนั้นดิ้นขนาดนั้น
เออก็ตามมันเดี๋ยวจะไปเบิ่งนกใหม่ อันนี้นกจาก เนี่ยครับนกไอ้ข้องกินดาวัดวังไปนี่นะครับผม ผมต่อได้ผมว่ามันสวยครับก็เลยเอาลงมาฝากมูไว้ตัวนี้เสียงกลางนะเพื่อนเนาะ
แม่น
นกเสียงกลางครับ ข้างข้างมันมีพะเนียดกับต่อได้แล้ว
ได้
อืม
หัดต่อได้แล้ว มาอยู่ไกลๆพวกนั้นบินแตกเบิดมา
วิ่งแต่สวดๆเลยวันนี้
อืมมาขันอยู่นี่เหรอ
<laughs> แม่นบ่
มันหันเนี่ยใส่ซื้อ
เออเดี๋ยวสิเอาลงมาให้ งวดหน้าเดี๋ยวเอาลงมาให้ เอาไม้สาวมาไว้พร้อม อืม ได้อายุเนาะได้อายุได้นั่นมันก็เลย คึกเลยข่าว มีมีความมีค่ามีค่าล่มมีหยังบ่วะ ผู้ฟัง ฮะ
อ่าขันใส่เลยเออขันเราเลย
บ่ เออ
ว่ามีหล่อมีหยังว่ามีกู้หยังแหละ
เออ คู่อ่างคู่เอิงบ่มี
อืม
ครับได้อายุ สวยครับพี่น้องนกตัวนี้สวยไงงามอยู่
อืม
แต่ว่ากันบอก มันตื่น ครับตื่น ไปไปเบิ่งนกไม้ดูเพื่อนนกไม้สองตัวนั่นเป็นไง
เจ้าฉาปูนอยู่ไกลก็บ่บินเนี่ย
เอาตัวนี้คือขนร่วงวะ หรือมันดิน
ดินเอ้นกไม้เนี่ย
นกไม้มันบ่
อืม
นกนกจากไหนเนี่ย
น้องหู
น้องหิน
อืม
โอ้ตัวนี้งามมาเพื่อน ตัวนี้ใหญ่งาม น้องหินบ้านบ้านใดว่าบ้านน้องคาติ
มันต้องค่ะ
อยู่ติดอยู่ติดทั้งซี่พุ่นแม่นบ่
แม่น รอซี่เหรอ
อืม
เขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้ามาขอไปเลี้ยงน้ำใดแต่ตัวผู้ มันลงกินน้ำไหม
อืม นกท่ามครับผมนกทั้งซี่ครับพี่น้องนกติดซี่ครับ มันสิอยู่บุงน้ำซี่เด้เนาะ
แม่น
ขันคำ เออเอาอาหารมาให้
กินอาหารก็บ่เปลียงปานใดเดะ
เต้ แม่นว่ามันกินเป็นบ่ล่ะข้าวเปลือก
เป็น
เอ้นกทั้งซี่โตใหญ่เว้ย
ไอ้ ที่ตุ่มตุ่มนั่นขังสามตัวพุ่นเลย
ตุ้มนั่นน่ะ
เออ มันมีตุ่มใส่ได้ๆมา แล้วตัวนั้นขันละเสียงน้อย
ตัวนั้นน่ะ
อืม
อื
มันได้เสียงไง
ม เอาลองซ้ำเบิ่งมันจะขันบ่กันล่ะเอาตัวนี้เด้ตัวนี้เด้เพื่อน
ขัน นั่นละ
ตัวนี้เสียงน้อย
เสียงหน่อย
ตัวผู้หรือตัวแม่โอ้ยนกน้อยตัวนี้แม่นกบ่คันใหญ่ตัวนี้
อืม
นกผู้อยู่เพื่อน
นกผูเขาจะว่านกผูข้างดัง
เออนกผู้นกผู้นกผู้อยู่
ดังมันบ่ดังไง
แมนแมน ขันเสียงน้อยวะติแต่ว่าลายงามอยู่เด้
อืม ตัวดังไงอย่างเขาจะออกไปแล้ว
ผู้ใดเอาไป
มันเผาอยู่บ้านนั่นแหละ
อยู่ในนนศิลานี่นะ
แม่นอยู่นั่งหน้าอยู่ติดกันนะ มันขันเขาก็เอาไปต่อคือเก่าให้เพิ่นเอาไปเลี้ยงไว้นะ
แมน บัดนี้มันเนี่ยลงกินน้ำซื่อๆมันบ่
แม่นลงมากินน้ำ
ลงกินน้ำเอาด่างไปหาง
เอาด่างเจ็ดเส้นไปหาง แปดเส้นไปหางหางด่างหางนกมัน
ด่างดำเท่านี้แมันบ่
แม่น
อืม โอ้ย
ติด ทีละคูทีละคูเลย
เต้มันลงมากินน้ำเด้เพื่อน
อืม
สวยอยู่เด้ตัวนี้ก็สวยอยู่เด้
งามงามนี่ว่ะ
อืมงามอยู่เด้
กินหัวอาหารดีคือหยังไงเขาใส่อะไรสิเบิด
บอกกันนั่นสิบ่มาเลาะล่ะบอกตีสิบ่มาเลาะนกบ่
บ่มาละ
<laughs>
มันขอเขาเดี๋ยวมาขอ
ผมไปเลาะเบิ่งแล้วเด้โตเจ้าให้จันน่ะว่าซั่นว่าโตเจ้ามาไว้นั่นว่า
เนี่ยพอเขามาขอหลายเทียแล้วนะ
ตีอย่าบ่ต้องให้เพิ่นบ่ต้องให้เพิ่น
บ่หายแล้วพันหนึ่งเอาบ่นะโอ้โห
โอ้ยบ่ได้บ่ได้นะครับ
ขายดอกว่า
นี่ครับผมเสียงมันม่วนพี่น้องเสี้ยนนกมาหาหลายเที่ยแล้วเลย เก้แฟนเพื่อนผมก็ว่าว่า เขาเจ้ามาวนตำรวจก็มาวนกันว่าเพิ่นก็เลยเอาหอยไปลึกๆในในทีนะครับ อ่ะ นี่ครับ เจ้าขุมเงิน นะครับเจ้าขุมเงิน แล้วก็เจ้ามึกหนาครับผมอันนี้มึกหนานกไหมเอามาทั้งกรงเลย นะครับมาให้เพื่อนไว้ สองตัว ครับเดี๋ยวสิ พื้นที่มันดีครับผม บรรยากาศดีมากบ้านเฮาบ้านนอกอะ ไปนี่แบบใดเนาะเนี่ย มันมีผมเอานั่นมาให้เพื่อนนำไหมครับว่าสิ ว่าสิพาใหม่ ว่าสิพาใหม่ เดี๋ยวสิเดี๋ยวให้เพื่อนเฮ็ดอันนี้ไว้ให้ไหมครับผมได้อันนี้มานะครับได้อันนี้มานำ นี่เอาแบบ เอาแบบไว้จังซี่ก็ได้เพื่อนแต่ว่าคัน ข้างคาน อันนี้มันหนาเท่าใดวะเพื่อนนี่
หน้าสาม
หนาสามบ่ติ ข้างคาว่าประมาณนี้ได้บ่ ถ้าโตพาประมาณนี้
นี่หน้านี่หนูสิล่ะ
เออเออเอาหนาหนาจังซี่ หนาจังซี่ล่ะไอ้เสียงนกขันทั้งใดวะ
นี่นอนนี่นะต้องนกปี มาฟาง
นกป่า <laughs> ปกติคือกันรู้จักว่าคือสิมาวนเนาะปกตินะ
นกมันตายหลายตัวแล้ว
แม่นมันเพิ่นว่าบ่ได้กินอาหาร นกมันหลาย
น้ำไม่แห้ง
นี่ครับ นี่ครับ สิได้จักอันบ่เพื่อนได้จักอัน
หลายแล้ว
ตี
จะ
ได้สี่อันพอบ่
มีแก่นบ่
บ่มีมีมีแต่หนามนี่
ขอขอผู้ใด
ปกประประดูซื่อ ขอบขอบเจ้าก็ปาดขอบนี่ออกก็ได้
ขอ ขอผู้ใด
ขอพอเท่าแล้ว
เขาตีเขาตีหน้านิ้วลงเลยดิ
ใส่
ตีหน้าลงไปเลยสิเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เจ้าเออแล้วแต่เจ้า
หูมันหู หูมันใหญ่
แล้วแต่เจ้านั่นล่ะตีหน้าลงไปงั้นล่ะ
หอเขาตีหน้า
ครับเออตีหน้าไปจังซี่แหละ แต่ว่าหม้องนี้หม้องนี้ข้างงานนั้นเฮาก็เปิดออกจักหน่อยก็ได้เฮาสิเอาขอบขาวนำมันบ่
โอ้ยเอาแต่แก่นไปเลยแหละ
แล้วไปเอาขอบเขา
เอาตะแกนไปเลยบ่
เอาตะแกนล้วนๆเลย
โอ้
แล้วก็สิคูโกโก้เลยอันเอาไปยังหมอกมันอ่ะเอาแกนเลยไม่ดูแม่นเถอะ
ไม่ไม่ดูครับ
นะเอาไม่ดูแล้วไปยังด้ามปืนมา
นี่ บ่ ว่าสิเอาไปเฮ็ดพะเนียดโอ้แต่ว่า ข้างงานมันเฮ็ดด้ามสไนเปอร์ก็ได้เด้เนาะเพื่อนเนาะ
แต่ศาสตร์เลยไม่ดู
โอ้
มันชื่อคือ
จัน <laughs> หรือสิเปลี่ยนแผนว่ะเพื่อน
ไม่ซักอ่ะถ้าไม่ได้หมูไปให้งามกว่าเดียวเลย
นะครับ
ซักไอ้ไอ้หมูแล้วมัน
บรรยากาศดีครับผมบรรยากาศดี โอ้ยมีโอกาสได้มาอยู่ไงวะเนาะบ้านเนี่ยนะ <laughs> นี่ครับ
หาเงินหาคำตอนเนาะเป็นก้อน
เพื่อนรัก นะครับเพื่อนรักครับผม บ้านเพื่อนรัก
ความพร้อมน่ะมันต้องเก็บเป็นก้อนเป็นกำมาจากก้อนเนี่ย ขนาดพอดีกับพุ่นละ
อันนี้เพื่อนขันละเด้เนาะ
บ้านเขามันมีคือเก่า ต้องมีองค์กรมา
แต่ว่าตัวนี้เสียงไอ้เสียงกลางไปไงอยู่เด้ตัวนี้สองตัวนี่ นกสองตัวนี่ตัวนี้ก็เสียงตัวนี้ก็เสียงไงเด้ บ่ทันขันมันมาใหม่อยู่ แต่หมอนี่มันคึกมันขึ้นแล้ว แต่ว่าอย่าฟ้าวนั่นเอาให้มันชินๆก่อน เดี๋ยวสิหาพะเนียดลงมาให้ สิเฮ็ดพะเนียดไอ้ แบบเถนดีกว่าวะเฮ็ดพะเนียดยาวๆนะ งามนกตัวนี้ งามนกตัวนี้งามงามก็โตพุ่นละงามโตโตบอกไอ้เอามาตะวัดวังพุ่นละ นะครับนะ เอาไว้นี่แหละครับโอ้หลายครับผมพื้นที่หลาย ก็สิเฮ็ดเป็น <laughs> คนมักครับผมเพื่อนมักก็เลยเอามาฝากไว้ นะครับ ฝากกราบโพดวัติ
อื่นเอามาแล้วมื้ออื่นโรงงานไปหยุดมื้ออื่นหั้น
งานนะ
ตอนนี้ก็สวนนึงมันแล้วมื้อนี้ตัว
มาอยู่ค่าส่วนหนึ่ง
นะ
เอาไปลงใส่ ลงกุดเพียงขอม
ขุดของ นะ จับที่แรกก็ไปจับเสียกันเลยนะตั้งหลายใบ
<laughs> เดี๋ยววันแล้วมันหมานได้ล่ะ เป็นน้ำเหล้าน้ำกอไปซั่นล่ะ
หน่อยว่าสามเส้น หนึ่งกว่า
สามหาเป็นไงวะเพื่อน
มันจะเอานิ้วเพิ่งไปสี่เส้น
เออนั่นละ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  นั่นละประมาณนั่นละแมน ประมาณนั่นละ ประมาณนั้นละ
แล้วมันได้เอากบเราอยู่ยุ่นเลย
เออเขาเหลาอยู่แล้วล่ะ เจ้าว่าสิได้จักอัน
นี่หลานนี่แล้ว
ได้พอสามอันบ่
กาย
เด้ กำลังสิเฮ็ดไอ้ กำลังสิเฮ็ดแนววัดครับพี่น้องครับ เฮ็ดแนววัดให้ ตีออก นี่
อ่ะ
เบ้ย
โอ้หมูดำกันนี่นะ กลางนะ
อันนี้ ลูก
กลางกลาง อีกเออ แผ่นนี่ เอาอีกเอาอีก หลายโพด ว่าหาลายเงาดอกบ่เงาก็จะตัดเกินนี่ดีนะ
เบิ้งเบิ้งพี่น้องครับผม ปั๊บเบ้ย
ลูกอยู่เสลูกอยู่บ้านให้อยู่เส
อยู่อั่น บ้านแวงเดี๋ยวนี้สิแล่นเข้ามาบ้านเฮา
เอามา เออเฮ็ดรถ เอามาไว้บ้าน
แม่น พักผ่อน
สงกรานต์บ่ได้หยุดติวะ
หยุดอยู่เดะแต่ว่าคันนั่นเด้ เขาหยุดสิบเจ็ดสิบแปด
คือฝากไปเถอะ
เฮามันหลายมื้อนี่แหล้วมันอายเขานี่แหละ หยุด
หยุดจัง
เขาหยุด เขาเริ่มหยุดแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อเขาก็เริ่มหยุดแล้ว แต่เจ้าของนี่แหละติดแม่ออกเขาสิไปเฮ็ดงาน
เอ้ยเดี๋ยวก็ อ๋อจุดเดียว เออใส่รถ ออกมา นี่ไหม นี่ไหมเออ
เออบ่เป็นหยัง
มันได้มันได้
ทั้งนั้นทั้งหางเขาคือเก่าล่ะอ้าย ได้คือเก่า
มันได้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวสิเอานี่ล่ะให้เขาเฮ็ดมาแล้วก็เดี๋ยวมาให้ไว้ บ่ต้องให้ขึ้นต้นไม้ยาก
มาบอกว่าเฮ็ดภาษาดิ
โอ้ยย้านเจ้าของมีธุระเนาะ
โอ้ย
มีธุระธุรังมัน
ว่างคือหยังยามนั้น
บ่คันค่าเฮ็ดก็ขายได้เด้เพื่อน คันค่าคันค่าเฮ็ดจั่งซี้มีเศษไม้เฮ็ดไว้ก็ขายได้เด้
ได้
เราเอาไปขายให้
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดพะเนียด
อ๋อ
เฮ็ดพะเนียดเฮ็ดอกอกพะเนียดไว้ เอาครับผมที่เนี่ยครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สห้าช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง มื้อนี้นี่ครับแวะมาหา ให้หมู่มาพานี่ไว้นำผมก็จะไปธุระแตะเช้า เพื่อนก็สิได้ออกไปเฮ็ดงานครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ อาจารย์สันติ ลาไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ
ไอ้บักช้อนไหมเขาบอกนะเขาคือ
เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม